เอ็งเคยสังเกตใต้ถุนบ้านตัวเองบ้างไหม กลางวันมันก็โล่งธรรมดา แต่กลางคืนเหมือนมีใครอยู่ข้างล่าง หมู่บ้านข้ามีบ้านเรือนไทยของลุงผ่าน แกอยู่คนเดียว ขี้งก ชอบซ่อนของใช้ไว้ใต้ถุน คืนหนึ่ง ลุงผ่านได้ยินเสียงของกลิ้ง กองแก๊ง ใต้บ้าน นึกว่าไอ้ด่างหมาแก่คุ้ยของ เลยตะโกนด่า แต่ที่ตอบกลับมา เป็นเสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆ ฮือฮือ ฮือของเอ็ง ข้าขอยืมหน่อยนะ ลุงผ่านส่องไฟฉายลงไป เห็นแต่ความมืด ไอ้ด่างกลับหมอบห่างจุกตูด จ้องใต้ถุนไม่กล้าหอน ตั้งแต่คืนนั้นของในบ้านหายทีละชิ้น ขัน หาบ เสียม หมอเก่าๆหายเกลี้ยง แต่กลับมีคราบดินเปียกเป็นวงๆใต้เสา ลุงผ่านโมโห ด่าลั่น ผีที่ไหนก็ไม่ให้ยืมโว้ย ของของกู คืนนั้นเอง เสียงเดิมกระซิบขึ้นมาอีก ของเอ็ง เอ็งเก็บไว้เถอะ แต่ตัวเอ็ง ข้าขอนะ เช้า ชาวบ้านงัดประตูเข้าไป เห็นร่างลุงผ่านนอนแข็ง ตาเบิกโพลงมองช่องพื้นกระดาน ท้องเต็มไปด้วยรอยข่วนยาวๆ มีแต่ดินเปียกเลอะตัว ใต้ถุนบ้านนั้น ทุกค่ำยังเห็นเงาคนยืนก้มหน้าอยู่ข้างเสา ผู้เฒ่าเตือนกันว่า ถ้าเอ็งเดินผ่านแล้ว เผลอถามว่าใครอยู่ข้างล่าง ของที่มันจะยืมต่อไป อาจกลายเป็นชีวิตเอ็ง เองก็ได้